สวัสดีครับหมอแจ็คกี้ที่ปรึกษาธุรกิจนะครับ หลังจากคอร์สที่แล้วครับ ผมมีปัญหาเรื่องของการปิดการขายครับ ผมไม่สามารถขายคอร์สได้เลยครับ แม้แต่คอร์สเดียวครับ แม้ว่าคอร์สผมเนี่ยจะราคาถูกมากครับ เพียง 199 ก็ไม่มีใครซื้อครับทำให้ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เรายังขาดทักษะในการปิดการขายครับ แต่โอกาสดีครับที่ผมได้เข้ามาเรียนคอร์ส Sell to Millionaire ครับ ปิดการขายนะครับแบบ High Ticket เลยนะครับทำให้ผมครับสามารถปลดล็อกครับในการปิดการขายครับ เราทราบว่าเรื่องอะไรบ้างที่เราจำเป็นจะต้องรู้ เรื่องอะไรบ้างที่เราจำเป็นจะต้องพูดนะครับ และมี pattern ในการพูดครับ และทำให้ผมเนี่ยสามารถปิดการขายได้จริงครับ ผมสามารถสร้างผลลัพธ์นะครับ ปิดการขายได้ 150,000 บาท ภายในระยะเพียง 15 นาทีเท่านั้นครับ จากการเรียนคอร์สนี้ครับ และผมเชื่อมั่นว่าทุกๆคนครับที่ได้เรียนคอร์สนี้ครับก็จะสามารถสร้างผลลัพธ์ สามารถปิดการขายได้ครับ เช่นเดียวกับผมเช่นเดียวกันครับ เพราะ skill การปิดการขายทักษะนี้นะครับ มันเป็นทักษะที่เศรษฐีจำเป็นจะต้องมีครับ คุณไม่มีวันรวยแน่นอนครับ ถ้าคุณปิดการขายไม่ได้ จริงไหมครับ และใครที่ไม่อยากพลาดทักษะดีๆ คอร์สดีแบบนี้ครับ ก็รีบติดต่อดูเลยนะครับ ใครที่คิดว่าตัวเองยังติดเรื่องของการขายอยู่ครับ คุณต้องรีบเข้ามาเรียนคลาสนี้นะครับ แล้วก็เจอกันนะครับในคลาสนะครับ สวัสดีครับ